ก่อนอื่นเลยพูดถึงสุขภาพกายและจิตใจ เมื่อสุขภาพดีการเรียนก็จะดีตามไปด้วย ไม่นอนดึกพักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลรักษาสุขภาพ ลดความเครียดลง จากตัวอย่างของมิกในตอนแรก มิกไม่ใส่ใจสุขภาพ ทั้งการเรียนก็แย่ลง เล่นแต่เกม จึงเกิดผลเสียตามมามากมาย ทำให้มิกปรับตัวใหม่ โดยการหันมาตั้งใจเรียน อ่านหนังสือทบทวนบทเรียน ดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย บริการฟิตเนสของมหาวิทยาลัย ครบครัน เสริมสร้างสมรรถนะร่างกาย ด้วยการแนะนำของเทรนเนอร์มืออาชีพ อีกทั้งภายในมหาวิทยาลัยยังมีสระว่ายน้ำให้บริการ พร้อมคอร์สการฝึกสอนจากครูมืออาชีพ อยากที่จะมีสุขภาพดี เรื่องอาหารนั้นสำคัญ เราต้องการที่จะรู้ปริมาณแคลอรี่ที่ต้องการต่อวัน แอปพลิเคชันนี้ช่วยได้มาก คือแอป Cal Tracker สามารถตอบโจทย์ได้แน่นอนสำหรับอาหารมื้อหลัก 3 มื้อที่ต้องการต่อวัน แน่นอนว่าเมื่อสุขภาพดีการเรียนก็จะดีตามไปด้วย